วันนี้เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Star Trucker เราจะไปขับรถสิบล้อบนอวกาศกันทุกคน ไปไปเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกัน เอาล่ะดูเหมือนว่าเออเราตื่นมาแล้วก็จะอยู่บนยานเลยนะ มีคนที่ชื่อว่า Dusty Bear กำลังคุยกับเราอยู่ เอาล่ะ นายจะต้องเดินไปที่รูรูอะไรเนี่ย ให้เดินไปที่รูไหน เอาล่ะอันดับแรกเราจะต้องออกจากไอ้ที่นั่งอันนี้ก่อน อืมดูแล้วมันมันค่อนข้างจะหรูหราอยู่นะ มา เราอาจจะต้องเอ่อขับรถไปตามหาคุณแม่บนอวกาศ โอ้อวกาศ อวกาศที่แท้จริง เอาล่ะอันดับแรกเราต้องไปใส่ชุดสูทอวกาศ โอ้ ใส่ชุดอวกาศเรียบร้อยฮะคุณผู้ชม พร้อมออกไปด้านนอก ออกยังไง ออกตรงนี้หรือเปล่านี่ Open Airlock โอเค ปิด Airlock ป่ะ ออกไปด้านนอกแล้วทำการซ่อม โอ้โหโอ้โหโอ้มันดูดอากาศออก โอ้ โอ้ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าเราจะต้องไปซ่อม เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยด้านบนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไม่มีแรงโน้มถ่วงทุกคน มันจะค่อนข้างวิววิวนิดนึง โอ้เดี๋ยวนะ ที่นี่คือ Atlas Prime ว้าว เออผมจะค่อยๆไป ไปแบบค่อยๆไป ออกซิเจนยังมี พลังงานยังมี โอเค เอาละมันจะไปยากๆนิดนึง เราต้องซ่อมก่อน ซ่อม โอ้ นี่นี่นี่ยานเราเป็นรูรั่วโอ้ยโอ้ยโอ้ยยากอยู่นะ คุม คุมทิศทางยากอยู่ โอเคฮะ เราค่อยๆลอยไป ฮึบฮึบเออซ่อมกดค้าง โอเค โอ้ ยานอวกาศของเรามันรั่วทุกคน เรียกยานอวกาศได้ไหมเนี่ย ไอ้เจ้ารถสิบล้อคันนี้ รถบรรทุกก็ก็แล้วแต่คนจะเรียกรถสิบล้อรถบรรทุก เอาเป็นว่าเราเรียกว่ารถสิบล้อตามความสะดวกของเรานะ เอาละซ่อมตรงนี้อีกนิดนึง โอ้นี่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 เราเจอรูรั่วแล้ว รูรั่วอยู่ด้านข้างตรงนี้ทุกคน เอาละต้องรีบซ่อม ซ่อมซ่อมซ่อมป่าก่อนป่าก่อน อ๋อ มันรั่วมันก็เลยเดินทางออกไปไหนไม่ได้ เอาละโอ้โห เวียนหัวมากเลย โอ้ ดูเหมือนว่ารถบรรทุกของเรานี่ น่าจะไว้ขนส่งอะไรสักอย่างหนึ่ง ยังไม่รู้ว่าคืออะไร แต่เราต้องกลับเข้าไปในยานของเราก่อน เฮ้ย เท่เลยเนี่ย การเดินทางเหมือน a dusty trip เลย แต่มันคือการเดินทางตามอวกาศ หรือจะเรียกว่ามันคือ The Long Drive เวอร์ชันกลางอวกาศก็ได้ เอาละ เปิดได้ เปิดได้ ถอดชุดอวกาศคืนก่อน ปิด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  แล้วก็ถอดชุดคืนแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาออกไปขับยานกันแล้วทุกคน ที่นั่งเรามันโคตรเท่เลยอะ มา ได้เวลาเดินทาง จะเป็นยังไงไหนดู เอาล่ะ อันดับแรกน่าจะต้อง เฮ้ย เปลี่ยนมุมมองได้เหรอ เหมือนจะยังไม่ได้ ดูเหมือนว่ามันจะมีวิทยุอยู่ตรงนี้ อ่าอ่าฮะ เราไว้ตอบวอใช่ไหมเออฉันได้ยินแล้วสัญญาณของนายอ่ะ โอเค คืนไป ฉันอยากออกเดินทางแล้ว ตอนนี้พลังงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม โอเค เอาล่ะ อันดับแรกเราน่าจะต้องสับ เดี๋ยวดูก่อนนะ เช็คก่อน เช็คสภาพยานก่อน ทุกอย่างออนไลน์ ทุกอย่างโอเค โอ้โห detail ละเอียด ละเอียดยิบยับ โอ้โห มีกระจกมองหลัง อ่า เราต้องปลดล็อกก่อน Active the Jump Gate Jump Gate ไม่ใช่ ตรงนี้ออกจากที่นั่งเดี๋ยวนะ เออ ดูเหมือนว่าเราจะออกเดินทางได้แล้ว อ๋อ ปึ๊บปึ๊บโอเคไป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 เราออกเดินทางได้แล้ว spacebar จะเป็นการเดินหน้าถอยหลังโอเคกดหน้ากดหน้ามันจะเอ่อทุ่มหัวลงถ้ากดลงล่างมันจะเงยหัวขึ้นโอเคแล้วก็มีซ้ายมีขวา spacebar โอเคเฮ้ยดูไม่ยากดูไม่ยากแต่เราต้องระวังการชนกับคันอื่นด้วยนะดูแล้วโอ้สมกับเป็นโลกอนาคตทุกคนตอนนี้เราเข้ามาใน jump gate แล้วได้เวลาที่เราจะต้องโอ้เต็มตัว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 แล้วก็ active บินไปเลยข้ามจักรวาลกันไปทุกคนโอ้โหแต่การตาสวยสวยแล้วเรากำลังเดินทางด้วยความเร็วสองร้อยเท่าไหร่วะไมล์ใช่ไหมไมล์ว้าวนี่คือ The Galactic เอาล่ะดูเหมือนว่าเราจะมีงานให้ทำเยอะเลยทุกคนอันดับแรกเราจะต้องขับไปตรงจุดแรกก่อน Delivery Point โอเคห่างไปประมาณหนึ่งกิโลนะโว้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 ข้างหน้าข้างหน้าเขาพ่วงมาสี่ สาม สามโว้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 โอเคฮะเบาเบาโอเคเราต้องเข้าไปตรง drop zone อ่ะปึ๊บต้องเข้าตรงๆนะเดี๋ยวยานพังยานพังคือมันแพงเออเราไม่อยากซ่อมยานปั๊บโอ้โหเรียบร้อยอย่างเท่ครับบอกเลยเรียบร้อยเข้ามาใน drop zone เรียบร้อยเขาให้เราถอดพ่วงออกเหรอเราอาจจะต้องลงก่อนพ่วงนี้น่าจะอยู่ด้านหลังหรือเปล่ามีไหมเรามีรถพ่วงอยู่ด้านหลังหรือเปล่าไหนขอเอาไปดูก่อนไอเราก็ไม่ค่อยรู้ซะด้วย This game is the first play มาเอ่อตรงนี้หรือเปล่าเออมันน่าจะต้องปลดจากด้านในหรือเปล่าครับท่านผู้การเฮ้ยใครบีบแตรมันมีคนบีบแตรใส่ผมแล้วผมจะกลับเข้าไปก่อนที่ด้านล่างก็ไม่มีอะไรอันนี้อันนี้กล่องอะไรไม่ใช่นี่ air filter เออเป็นพวกอุปกรณ์น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเราประคองชีวิตนะแล้วนอกนั้นก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ซ่อมมีน้ำมงน้ำมันด้วยโอ้โห my god โอเคมาได้เวลาถอดโอเคคือผมขับรถยังไม่เลยพอโอเคปลดปลดแล้วผมก็ไปได้โอเคภารกิจแรกผ่านแล้วอ๋อคือเราแค่ต้องขับเลยออกมาหน่อยนึงแค่นั้นเองดูเหมือนว่าจะมีเอ่อหนังสือ <laughs> วิธีขับให้ผมด้วยโอเคถามว่าจะอ่านไหมไม่อะปิดเลยเอาล่ะอันดับต่อไปเราต้องเอาไป เติมน้ำมันก่อนเราต้องขับไปตามนี้ด้วยขับรถต้องขับทางที่ถูกกฎหมายนะแม้จะอยู่กลางอวกาศก็ตามทุกคนคิดว่ามันง่ายหรือไงเฮ้ยขับรถกลางอวกาศเนี่ยรถของเราก็เร็วอยู่นะนี่ร้อยยี่สิบไมล์ไปแล้วร้อยสี่สิบไมล์ใครบีบแตรอะไรนักหนาไว้เฮ้ยบีบบ้างได้ไหมบีบไม่ได้รถเราบีบตรงไหนนะความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบครับผมถือว่าใช้ได้แต่ว่าโอ้ควบคุมทิศทางยากอยู่นะแล้วทำไมรถผมมันตีลังกาตีตะแคงอย่างนี้นะฮะเฮ้ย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 ไม่ไม่อ้าวนั่นไงเรียบร้อยทุกคนรถเราชนรถเราชน Help me Help me โอ้ไม่ไม่รถรั่วรถรั่ว Help Help ผมผมผมต้องพุ่งเข้าไปก่อนแย่แล้วแย่แล้วเออเกิดรถรั่วแล้วครับผมต้องเอารถเข้าไปจอดก่อนโอ้โหแล้วรถมาอย่างตะแคงจะจอดได้ไหมผมน่าจะต้องถอยหลังเข้าใช่ไหมเนี่ยโอเคดูแล้วน่าจะใช่อ่ะมาถอยหลังเข้าอ่ะฮะเราสามารถเปลี่ยนมุมมองได้อยู่นะเออเราจะต้องถอยเข้า dock โอ้โห เกมง่ายๆมีไม่เล่นเพราะคุณเอ้ยหมุนก่อนหมุนขวาหมุนขวาเต็มกำลังคือหมุนเร็วมากก็ไม่ได้ด้วยนะมันเลยอ่าแล้วผมก็ต้องเงยเงยหน้าขึ้นเออเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นอ่าถอยหลังเต็มกำลังถอยหลังเต็มกำลังทุกคนโอ้มามามาปึกโอเค แล้วผมจะต้องทำการล็อกโอเคมาดูดออกมาเรียบร้อยแล้วผมได้ทำการติดท้ายรถเรียบร้อยผมเอาภารกิจที่ไกลสุดเลยแล้วกันได้ตังค์เยอะสุดด้วยในโลเฮ้ยเราสามารถต่อพ่วงอันอื่นไปด้วยได้ด้วยนะอ๋อไม่ได้ได้รับแค่ทีละหนึ่งโอเคโอเคเพราะว่ารถเรายังเป็นเลเวลแรกอยู่อ่ะแต่ก่อนที่เราจะออกด้านนอกมันมีหนึ่งสิ่งที่เราต้องไปทำก่อนนั่นคือการซ่อมยานเอ้ยอย่าเพิ่งมาชวนคุยตอนนี้ผมต้องออกไปซ่อมยานก่อนคุณเอ้าไม่ได้ทุกคนเขาบอกว่าเราต้องขับรถออกไปจากตรงนี้สักนิดนึงก่อนโอเคได้ไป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 เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องหลุดเครื่องหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าจะบ้าหรืออะไรพ่อคุณเป็นเกมที่เล่นได้ปวดหัวดีทุกคนเอาไม่เป็นไรผมไปซ่อมยานก่อนแต่ตอนนี้ด้านท้ายของเรามันหลุดไปแล้วดิเอ้ยโอ้ด้านท้ายมันหลุดไปแล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูด้านหน้าที่เครื่องบินเราเราเอ่อชนก่อนเมื่อกี้โอ้โหสามจุดเลยทุกคนจุดต่อไปจุดต่อไปอืมตรงหน้ารถนี่ถ้าเกิดแบบมันมีลักษณะแบบโดนป่าอยู่ตลอดนะแต่ถ้าป่าแล้วมันขึ้นอย่างนี้ตลอดเนี่ยรถผมน่าจะเต็มทั้งคันจริงๆไหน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 โอ้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคซ่อมหมดแล้วหรือยังเฮ้ยด้านหลังมีก็โอ้โห นี่มันชนทั้งคันเลยนี่หว่าใจเย็นนะเพื่อนเอ๋ยหรือว่าตรงนี้เป็นแค่การล็อกเพื่อรับภารกิจแล้วเราต้องไปรับสินค้ามาส่งที่นี่เอออันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันโอเคข้างนี้เสร็จแล้วอีกข้างหนึ่งไม่มีแล้วใช่ไหมโอเคน่าจะหมดแล้วทุกคนอ่ะกลับเข้ายานได้โอ้ยพลังงานเกือบหมดโอ้ my god เลยอันนี้คือสูตรชาร์จเหรอเราต้องชาร์จได้ด้วยเหรอโอ้ ชาร์จชาร์จอ๋อเรามาใส่ไว้ที่เดิมมันก็จะชาร์จอัตโนมัติแต่ถ้าพวกนี้เสียเราก็ต้องเอามาเปลี่ยนโอเคเข้าใจแล้วส่วนด้านนี้เออน่าจะเป็นพลังงานของตัวตัวที่อ่าเป็นประตูล็อกออกด้านนอกฮะเดี๋ยวนะใช่จริงๆด้วยรอยป่ามันยังอยู่ดีหว่าปะโถเอ้ยโอ้โหมีขยะกลางอวกาศด้วยพระคุณเอ้ยจะขับรถยังไงไม่ให้ชนก่อนถามจริงโอ้ warning ตลอดเลย warning ตลอดเลยขยะขยะขยะโอ้โหขยะเต็มอวกาศเลยเฮ้ยใครทิ้งอะไรนะวะเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยานชนอีกแล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ยยานดิ่งยานผมกำลังจะดิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบออกเดินทางผมว่าผมต้องบินสูงๆโอ้เข้าใจแล้วโอ้โอ้เราบินในฝูงขยะไม่ได้เราต้องขับไปตามทางตรงนู้นโอ้ไม่นะไม่นะไม่นะเดี๋ยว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 จอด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 ยานยานยานผมแบกรับไม่ไหวแล้วยานผมกำลังจะพังเร็ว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 โอ้โหทุกคนทุกคนเห็นอะไรนั่นไหมยานเฮ้ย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 ยานหนีเอาเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยโอ้โห ขับเกมรถรถก็หนีมาขับยานยานก็หนีโอ้โหพุนเลยทุกคนคือพุนรูเก่ารูเก่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนยานอีกโอ้ยโอ้ยเกมบ้าอะไรวะเนี่ยโอ้ยทำไมเกมมันทรมานใจโอ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนได้ไหมโอเคได้โปรดได้โปรดช่วยหยุดได้โปรดช่วยหยุดให้ฉันหน่อยเถอะโอเคโอเคตอนนี้ฉันหยุดได้ละโอเคเราต้องค่อยๆซ่อมโอ้โหรูเพียบรูเพียบเลยจ้ะโอ้ my god กี่แผลได้หนึ่งแผลนี้สองแผลโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยซ่อมไม่อยู่เฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลังงานในชุดก็จะหมดแย่แล้วทุกคนจะต้องขึ้นโอเคเราเราจะต้องค่อยๆไปแล้วล่ะเพราะพลังงานของเราตอนนี้ร่อยหรอมากผมอาจจะกลับเข้ายานอวกาศเราไม่ได้เราจะตายกลางอวกาศนะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเชื่อมไม่อยู่เลยอะแผลใหญ่มากอะโอ้โห my god เฮ้ยเฮ้ยพลังงานจะหมดผมน่าจะต้องกลับแล้วผมน่าจะต้องกลับก่อนโอ้ยไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 ผมต้องกลับเข้าไปชาร์จชุดก่อนทุกคนโอ้ยนี่มันไม่ง่ายเลยทุกคนโอ้โหยากกว่าขับรถกลางทะเลทรายเยอะมากโอเคโอเคผมกลับเข้ายานทันถ้าไม่งั้นผมอาจจะตายโอเคโอเครีบชาร์จก่อนโอเคฮะเดี๋ยวผมชาร์จพลังงานก่อนสักครู่นะโหแต่ยานคือตอนนี้ขับไม่ได้เลยแล้วแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับยานของผมบ้างเนี่ยไหนดูดิมีส่วนไหนที่เสียหายร้ายแรงบ้างโอ้โหหน้ารถเพียบเลยเออนอนได้ไหมนอนให้มันข้ามวันวันนี้ไปก่อนได้ไหมอันนี้คือส่วนของพลังงานแล้วโอ้ถ้ามันมีปัญหาเราก็ต้องมาปิดส่วนนี้อีกโอ้ detail ละเอียดไปปะเนี่ยชุดเต็มยังอะโอ้ช้าพลังงานช้ามากเลยทุกคนแล้วถ้าผมฝืนขับอะฝืนขับตอนเนี้ยจะเป็นยังไงต้องพยายามไม่ชนนะโอ้โหคือแบบโอเคผมเข้าใจแล้วเกมคือชนไม่ได้เลยอันนี้หนักกว่า The Long Drive อีกชนปุ๊บคุณเตรียมตัวตายแล้วคุณต้องขับเฉพาะบนทางเท่านั้นด้วยขยะอวกาศคือเยอะมากอะดูเหมือนตรง cargo นู่นนะที่เราจะต้องไปโอเคตอนนี้สภาพอากาศย่ำแย่จัดๆเอาผมขอเข้า cargo ก่อนแล้วกัน เอ็น แอล ศูนย์สี่ โอเคเฮ้ยอย่าอย่าชนนะเฮ้ยเดี๋ยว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 หยุดหยุดหยุดเลยหยุดหยุดโอ้โห Emergency brake ก่อนโอเคมันมันต้องเอาก้นท้ายเข้านั่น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 มันต้องเอาท้ายไปต่อโอเคถ้าส่วนเครื่องยนต์ยังไม่มีปัญหาอะไรผมคิดว่าเราน่าจะพอขับได้แต่มันอาจจะแค่ขับยากนิดนึงพวกคุณคิดว่าขับรถกลางอวกาศนี่มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอภาวนาอย่าให้ขอว่ามีคนขอ part ต่อ <laughs> เกมปวดหัวมากโอเคผมว่าผมต้องไปซ่อมยานก่อนจริงๆมันไม่ไหวอ่ะมันปุ๊ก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 โอเคชุด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีมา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 ผมรีบไปซ่อมก่อนซ่อมเท่าที่ซ่อมได้ก่อนเอาให้แบบมันหายปุ๊กปักปุ๊กปักก่อนมันไม่ไหวแล้วผมว่าต้องไปซ่อมด้านข้างก่อนมันมีแต่แผลฉกาจฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยอ่ะแผลเจ๋งใหญ่อย่างเบลเลอร์ต้องซ่อมสองทีอ่ะมันทำให้แบบเสียเวลาสุดๆเลยพอแผลใหญ่อ่ะมันซ่อมทีเดียวไม่หายไงเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะหลุดอีกแล้วโอ้ยพลังงานก็ไหลเร็วเหลือเกินแล้วผมรีบซ่อมอยู่แล้วผมรีบซ่อมอยู่ ชุดอวกาศก็อยากได้พลังงานมีใครมี power bank บ้างส่งมาให้หน่อยโอ้นี่อีกอันหนึ่งโอ้โหเราต้องเอาแผงใหญ่ๆให้หมดก่อนแล้วคือขยะอวกาศชนแบบเฮ้ยขออีกขออีกทีนึงขออีกทีนึงนะเฮ้ยอย่าพลังงานหมดนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับแล้วจะกลับแล้วกลับแล้วเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยพลังงานหมดซ่อมไม่ได้โอ้พลังงานหมดก็คือจะซ่อมอ๋อใช้พลังงานในการซ่อมโอเคผมเข้าใจละโอ้ยอ๋อพลังงานหมดก็ไม่ตายโอเคโอเคนี่การชาร์จพลังงานนี่สิ power cell พวกนี้ก็ยังโอเคอยู่อะแต่ยานเราเขย่านี่แหละและก่อนอื่นผมจะทำการถอยยานเข้าไปก่อนตรงยังตรงยังผมว่าเป๊ะแล้วนะปึ๊บล็อกล็อกเฮ้ยล็อกไม่ได้เดี๋ยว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 เออผมต้องเปลี่ยนมุมกล้องก่อนเออต้องเล็งอันนี้ให้มันตรงอ่ามาเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเอาเอามันลอยหนีโอเคตรงเป๊ะนี่ตรงเป๊ะล็อกเร็วล็อกล็อกเร็วล็อกก็มันล็อกไม่ได้อะดิแย่แล้วคุณผู้ชมผมกำลังเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแย่แย่สุดๆเครื่องยนต์ติดโอ้ยแต่ดูเหมือนว่าผมจะต้องไปประกอบจากด้านนอกฮะเพราะว่าผมได้ทำสิ่งที่ผิดพลาดลงไปแล้วมันหมุนติ้วเลยทุกคนให้เวลาผมยี่สิบล้านปีผมก็ไม่น่าจะประกอบได้เนี่ยดูจากสภาพแล้วเนี่ยเอาละเอาละเอาละรอบนี้เอาละเอาละเอาละผมจะจะต้องเล็งเล็งให้ตรงรอบนี้ตรงกว่านี้ไม่มีแล้วนะตรงตรงแล้วโอเคล็อกแล้วเว้ยเหนื่อยใจจริงๆเออแล้วผมจะต้องไปส่ง H bit นี่ที่ผมจะต้องไปส่งคือตรงโอเคเอาละแต่ก่อนที่จะไปส่งได้กรุณาซ่อมยานให้เสร็จก่อนเพราะคุณเอ้ยแบตเติมช้าจริงๆทุกคนเพิ่งจะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เองอะงั้นเราน่าจะต้องขับไปเรื่อยๆพร้อมกับลงมาสั่นๆไปอย่างนี้แหละโอเคผมเริ่มหมุนยานเป็นแล้วฮะทุกคนโอเคเราสามารถทำให้ยานกลับมาอยู่ในระนาบปกติได้แล้วทีนี้อันดับแรกเราน่าจะต้องเข้าไปในอุโมงค์ตรงนู้นเอ่อสถานที่ที่เราต้องไปส่งประตูที่ชื่อว่า H-Bit ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ Atlas Prime เราจะไปที่ H-Bit มันอยู่ทางไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไม่ได้ชนอะไรนี่เราต้องไปเส้นทางสีเขียวเส้นทางสีเขียวมันอยู่ไหนก่อนอ๋อนู่นนู่นนู่นฝั่งโน้นน่าจะเป็นฝั่งโน้นอีกแปดกิโลข้างบนแล้วผมจะไปเส้นทางไหนเนี่ยที่มันจะไม่โดนขยะอวกาศเนี่ยเอ่อขอเวลาคิดสักสองล้านปีแสงเราจะไปที่เมดูซ่าซิกนี่ก่อนแล้วก็เข้าไปโอเคถ้าไปตาม gateway ก็คือจะต้องไปเส้นนี้แล้วก็วิ่งอ้อมขึ้นด้านบนนู้นโอเคไม่ง่ายเท่าไหร่นะเหมือนง่ายนะเราไม่สามารถใช้ทางลัดได้เนี่ยเพราะว่ามันมีขยะอวกาศเยอะมากเลยทุกคนเราจะต้องไปตามถนนเท่านั้นด้วยอะน้ำมันนี่เหลือประมาณครึ่งถังนะเหลือประมาณห้าสิบหกลิตรถ้าเราสามารถลัดตรงนี้ไปได้นี่เราน่าจะถึงได้เลยนะแต่อวกาศมันโอ้โหขยะเยอะจริงเป็นเกมที่ผมบอกเลยว่ามันไม่ easy สำหรับผมเลยแล้วผมจะต้องเลี้ยวยังไงเพื่อจะขึ้นไปด้านบนได้เดี๋ยวนะผมหาทางก่อนเฮ้ย คันอื่นเขาทำไมเขาเท่จังเลย อ่ะผมเจอแนวละ อันนี้น่าจะใช้ได้ โอเค แนวนี้น่าจะได้ ผมเงยหน้าให้สุด แล้วผมเหยียบคันเร่งให้สุด ตรงนี้น่าจะไม่มีขยะแล้วนะ เพราะตรงนี้มันเป็นเขตอุตสาหกรรม โอ้มีนี่ว่ามี โอ้ เป็นไงรถผม รถผมอย่างเท่ครับผม ขับรถกลางอวกาศที่แท้จริง ใช่ใช่แล้วต้องเงยหน้าขึ้นไปอีกเพื่อน โอ้ขยะเยอะอยู่ ผมต้องเอาไปส่งในรูนั้น ในรูนั้นเห็นไหมรูด้านซ้ายนั้นชื่อว่าเมดูซ่าซิก ไป แล้วผมเล็งให้มันพอดี แล้วผมเล็งให้มันพอดี มองยากชิบเป๋ง มองยากชิบเป๋ง โอเค โอเค ค่อยๆหมุนยาน เดี๋ยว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 โอเค โอ้ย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 ผมว่าผมน่าจะเข้าได้นะ ตรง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 เล็งตรงตรงไว้เพื่อน คือมันแทบจะไม่มีแรงโน้มถ่วงอะไรให้ผมเลยอ่ะ โคตรยากเลย โอเค โอเค เข้ามาแล้ว เราเข้ามาส่งปึ๊บ โอเคยังปึ๊บ แล้วผมส่ง อ่ะ แล้วผมส่ง โอเค โอเคยังวะ ผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะ โอเค ผมทิ้งไปแล้วเรียบร้อย ผ่านไหมเนี่ยภารกิจอ่ะ ทำไมเหมือนภารกิจมันไม่ผ่านเลยทุกคน หรือมันแค่ให้เราเข้ามาตรวจสอบเฉยๆตอนนี้เราอยู่แค่เมดูซ่าซิกนี่วะเราต้องไป ถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับ ชุดพลังงานเต็มยัง ควรจะไปซ่อมได้แล้วนะ มา ไป let's go รอบนี้หวังว่าจะซ่อมเสร็จ อีกเหลือกี่จุดเองสี่โอ้โห เฮ้ย ข้างล่างซ่อมไปแล้วไม่ใช่เอออีกเหรอ เฮ้ย ผมซ่อมไปหมดแล้วนะ โอ้โห รั่วซ้ำรอยเดิมเลยทุกคน โอ้ my god มาก โอเค น่าจะยัง น่าจะยังมาต้องสองรอบ แผลแล้วสองรอบอะโอ้ย สั่นไม่หาย สั่นไม่หาย โอ้โห ไม่หายทุกคน ทำไงวะเนี่ย หายเถอะ โอ้โห แผลที่สามรอบไปแล้วนะ อันนี้ขึ้นรอบที่สี่ รอบที่สี่หายยัง โอ้ my god เฮ้ย รอบที่สี่ก็ยังไม่หาย อะไรวะเนี่ย พลังงานชุดจะหมดอีกแล้วเนี่ย โอ้โห ห้าแล้วหกแล้วเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ย เฮ้ย แผลไม่หายผมว่ามันไม่ใช่แล้ว นี่คุณแผลคุณติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มันมีพิธีพาผมไปเข้าศูนย์รถไหม ผมไม่อยากซ่อมเองแล้ว มัน มัน มันก็เกินไป ซ่อมขนาดนี้คุณยังไม่ยอมหายให้ผมเลยเหรอ เนี่ย ไม่ไหวอ่ะ เออ แรงดันมันไม่ได้ ผมว่าเราต้องมีวิธีปิดแรงดันก่อน ที่ปิดแรงดันด้านนอกเหรอ pressure pressure เอ่อ อันนี้แรงโน้มถ่วงออกซิเจนจุดชาร์จ อันนี้เครื่องปั่นไฟ core system ไม่มีอ่ะ อันนี้ก็มี power โอ้โห มี power หลายส่วนจัง เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น มันเป็นเครื่องวาร์ปเหรอ ผมมันเป็นเครื่องวาร์ป วาร์ป เอามันไม่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว ดูเหมือนมันจะน่าจะเป็นวาร์ปนะทุกคน เราต้องต่อรถของเราให้ได้ก่อน เฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ของหาย ของหาย หลุดหลุดของหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอโทษ นี่น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่ผมเล่นแล้วเหนื่อยที่สุดแล้วเนี่ย มันจะประกบหน้ากันแล้วนะ เฮ้ย ยังไม่ได้อีกเหรอ อืออือได้ทันที ได้ทันทีเถอะ พอคุณเอ้ย ไม่ตรงเป๊ะก็ไม่ให้เหรอ คือไม่ตรงเป๊ะ ก็ไม่ให้วะสั้น โอเคได้แล้วเว้ย ต้องไปหมุนตั้งลำใหม่สินะ เออไม่ได้ไม่ได้ ถอยไม่ได้ แต่รถคันนี้ถอยแล้วมันมีปัญหา รถก็ซ่อมไม่ได้โอ้ยมีแต่เรื่องน่าหงุดหงิดอ๋อมันเปิดปิดเปิดปิดอะไรแถวๆนี้ได้ด้วยอ่ะเข้ามาแล้วยังไงต่อจำจำไม่ได้จำได้ยังจำได้ยังโอ้ยไม่ได้อ๋อนี่แต่อ๋ออันนี้มีปิดกระจกด้วยเหรอโดนดีดออกมาอีกแล้วโอเคผมปวดหัวกับเกมนี้ละเอาเป็นว่าเอาไว้ถ้ามีโอกาสเราจะกลับมาปวดหัวกับไอ้เจ้าขับรถกลางอวกาศอีกครั้งแล้วกันมันจะไปส่งยังไงว่าหมุนโอ้โหหมุนเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์เลยเพื่อนเอ้ยโอเคไว้เจอกันใหม่ฮะรักทุกคนนะ